กล้วย เจ็ดหวี เฉพาะต้นนี้ หาเที่ยว ถ่าย กล้วยถ่ายบรรยากาศ ถ่ายต้นไม้ มาฝาก พี่ๆน้องๆได้ชมได้ดู แบบสวยแบบธรรมชาติ เนาะ นี่ไง อยู่อย่างพอเพียง ปลูกกินกันทุกอย่าง นี่นี่ <laughs> เยอะแยะเลยเห็นไหม นู่นอยู่ข้างในนู่นอีก นี่ นี่แหละ ชีวิตบ้านๆ ก็อยู่กันแบบเนี้ย ปลูกไอ้นู่นไอ้นี่กินกันไป พอได้เออประหยัดเงินซื้อ กล้วยนี่ก็มีเยอะๆก็ขายได้ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้เด้อขายได้เนี่ย โดยเฉพาะเอ่อคนแก่ คนเฒ่า ไม่มีฟันเคี้ยว ของแข็ง กินข้าวกับกล้วยนี่ก็โอ้โห ประทังชีวิตได้ <laughs> ได้หลายเด้อเนี่ย หวานด้วย นู่น นู่นเห็นไหม โอ้ อุดมสมบูรณ์เนี่ย เดี๋ยวให้ให้ ให้โตกว่านี้อีกสัก เดี๋ยวอีก อีกสักครึ่งเดือนเดี๋ยวมา พามาเอ่อ ชมใหม่ นี่กี่หวีหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก อันนี้หก โอ้ยโทษที อยู่ต่ำก็เลยเอา กล้องไปชน รู้สึกว่ากล้วยจะหลายปีแล้วแหละ เพราะรู้สึกว่าจะขึ้นโคนแล้วไง เนี่ย แต่ถ้ากล้วยปลูกปีสองปีเนี่ยโอ้ ออกเครือตกเครือเอ่อหนึ่งหนึ่งนี่ทั้ง ทั้งปีกล้วยอ่ะ หัวโตใหญ่ ลูกใหญ่ เครือใหญ่ยาว โอ้ มีแต่ใหญ่ๆเนี่ยถ้าตะปีสองปีนู้น อันนี้กล้วยหอมนู่นนะ อยู่อยู่อยู่ข้างใน เดี๋ยว นี่ กล้วยหอมกล้วยหอม โอ้จิตภามองไม่เห็นเลยก็ว่ากล้วยหอม นี่นี่นี่ พามา ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดี ชมนาข้าวชมสวน สวนกล้วย ต้นไม้ อุดมสมบูรณ์ นี่ อันนี้ ไผ่ดู โยกไปตามลม เอ๊ะถ้าลมแรงๆสวยนะ ไผ่อะโยกไปโยกมา ตามเอ่อ สายลมที่พัดโอ้ เอออันนี้หนอ หนอถูกสับไปกิน ไปกินแล้ว เดี๋ยวฝนตกก็เกิดมาใหม่อีก เวลาจะต้องใช้เอ่อ ลำก็สะดวก มาตัดเอาใช้นู่นใช้นี่มาตัดเอา